สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พบพบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผมกับช่องระบบเสียง PA ทีมงานกิตติพงษ์ Music Channel ปาพี่พาน้องมาเสียบๆกันคือเก่าเมนูมือนี้กับแม่บ้านรังสรรค์ลงมาหลากหลายครับผม
ผัดหน่อไม้ดองใส่เนื้อค่ะ ปลาหลักป่วยกับปลาหลดทอดจ้ะ นี่ค่ะหมกปลา
หมกปลา
ปิ้งเอาเริ่มมือนี่พี่น้องห่อใบตอง
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ปลาร้าสับทรงเครื่องเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
ผักแกบ
มีทั้ง
มัน
มัน
มันนก
มันหนกมีทั้งขนมหวานแจ่มพักกันมาพี่น้องมา จะแจ่มกันเจริญอาหารนะบ้านเราพี่น้องนะ
มาจ้ะ
เอาแล้วเฮากับ
ปลากระทงเฮง
กินผัดหน่อไม้ดองเนาะใส่เนื้อก่อน
กินหมกปลา
คือว่าพี่น้องมั้ง
อืม
อืม ยอดเนาะเด็ด อืม ปลาหลักกล้วย อืม อืม ครับขอบเลย เข้ากันครับ ก็ผัดหน่อไม้เลย อืม
คนมากินปลาหน่อยได้หลายแค่เสียงมันหลาย
อืม อืม ปลารสเนาะ รสหน่อย อืมก็เออ อืม
ปลาหลกปลาครับ
อืม ยำได้หมดดูกมันนะเนาะ เนาะ
อืมครับ
อืม
อืม
กรอบอยู่
ปลาขาวหน่อยบ่ขมนี่พี่น้องแซ่บ
อืม
ตัวละคำ
อืม อืม
ห่อใบตองปิ้งหอมๆพี่น้องเลย อืม
กรอบเลยเนาะ อืม อืม อืม
หมักหวานพี่น้อง
อืม
ม่วนใส่กันกับปลา
อืม เด็ดเนาะตักคือต้ม
อืม
อืม อืม กับข้าวหลากหลายเนาะ เลือกกินเนาะ เมนูเปลืองเขา
เอาอยู่บ่
เอาเนาะ
ว่ะ
เปลืองเขาเนาะ
ลืมเบิ่ง จักหน่อยก็ได้
ครับ อืม เนื้อหลายโพดเนาะ กินตัวน้อยๆเนื้อน้อยๆกรอบดี
แซ่บ
อืม อืม ปลาหน่อยปลาใหญ่ขันแกะกินเนื้อแซ่บอยู่ ปลาหน่อยผมทอดกรอบนะแซ่บ กินได้เมื่อเลยนะพี่น้อง
มันจะเรียกแสบๆด้วยนี่
อืม อู้เรื่อง มก
ห่อไปตองปิ้งหมกออก
อืม อืม อืม
หอมจ้ะ
อืม เหมาะสำหรับคนมีแขวเต็มปากเนาะ เอาคนแขวหน่อยบ่ไร เป็นตาย้าน อืม อืม เบ้อ ผักพริกมาคนเดียวเลยพี่น้อง
บาดมันกำลังออกหน่อย
อืม ตัวใหญ่แก่
ใจ
อืม
บ่ห้ามไปซองจักเทื่อ
อืม
เนื้ออ่อนยังอยู่
อืมมันหมด
อืม ล้างผัก
อืม อืม เด็ดหน่อย อืม
อืม
กรอบดีนะพี่น้อง
เอาผักกล้วย
อืม อืม
ปลาละกล้วยปลาหลด จ้ะ อืม
อืม ครับ ผมตันเนาะ
อืม จ้ะ
หอมเลย อืม อืม
โอ้
กล้วย กล้วยหอมต้นไทรครับ อืม
อยู่ละ
มันต้มไปบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย สุกก่อน อืม
มันต้มจิ้มน้ำตาล
อืม ว้าว ว้ายผักน้อย สุกว้าว
แซ่บ ปลากล้วยปลาหลด
อืม ว้าว แซ่บเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะกินเป็นที่เรียบร้อยครับผมขอขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะพี่น้อง ทั้งในประเทศและนอกประเทศผู้เฮ็ดงานอยู่แดนไกลเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานกินพงมิสิกขอขอบคุณไว้แล้วกันนี่ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเบิ่งแย่งกันเอาเนาะพี่น้องเนาะ อี พี นี้ก็แซ่บๆกันครับผมปิดคลิปไปทำนี่ครับผมพบพ้อกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า